วัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาปลูกผักหน้าฝนจ้า เท้า
สวัสดีครับ
เออ ยายมาปลูกผักหน้าฝนเด้อนี่ ตาทองกวนแล้ว นี่กวนแล้วก็สิปลูกผักหอมหน้าฝน ปลูกไว้ถ้าปลูก คันบ่ปลูกกะมันเน่าเด้อจ้าเด้อนี่ แฟนคลับสุผู้สุคนนี่ ทั้งในหรือต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ ยายเฮ็ดหยังกะเบิ่งยายแหน่เด้อ ยายก็สิรอแล้วแหละ ปลูกผักปลูกหญ้าแถวนี้แหละจ้าเด้อ ยามเช้า <laughs> แต่เช้าเนาะจ้าเนาะ มันฮ้อนแฮงเนาะพี่น้อง จักสิไปทางใดก็หาเฮ็ดในสวนในหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องแนมไปซั่นแหละจ้า ขอให้แต่เป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ยายเฮ็ดหยังก็ขอบคุณหลายๆ อันนี้แฟนคลับสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจยายมาตลอด จนว่ายายได้ 20,000 ซับ ขอบคุณแม่ ยายเฒ่าก็มีคนสงสาร <laughs> คนเบิ่งคนหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ยาย เออ หนวกหูก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ยายปลูกอยู่ในเฮือนอยู่ในหนทางเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณด้วยใจจริงเด้อจ้าเด้อ เอาลุยต่อตาทองลุยปลูก นี่เด้อจ้า โอ้ย ยาย
เดี๋ยวอีกคนเด้อพี่น้อง มันบ่พอ เหลือน้อย
ๆ สวัสดีจ้า ยายก็สิปลูกซอยตาทองก่อนเด้อจ้าเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ สี่ห้าหกเนาะหัว
ซอยกันก่อนแล้วเนาะพี่น้อง เอ้ย เหงื่อยายแตกกินบ่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงจักสิไปทางใดได้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ไปทางใดได้กันเบิ่งยาย แนมยายแหน่เด้อ เออ ตาทองยังไปเอาใหม่อยู่ เออ อ้าว พี่น้องมาปลูกซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกผักหอมแดง หน้าฝน ปลูกไว้เอาแนว เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแล้วจังยายสิได้ไปทางอื่นหากินหาอยากเมื่อแหล้ว จักหาหยังก็ถ้าเบิ่งลุ้นเบิ่งยายเด้อจ้าเด้อ กับตา เออ อ้าว นี่ตาทองปลูกแล้วเด้อจ้า กับยาย นี่ ก็สิกลนใหม่ ปลูกใหม่อีกเนาะจ้าเนาะ นี่ตาทองทำความสะอาดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวนี้ตาทองก็ปลูกผักอีตู่เด้อจ้าเด้อ ผักนางรักเด้อ ตัวนี้ผักอีตู่ไทยเด้อจ้า งามๆ ปลูกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ปลูกผักแล้ว ต้องคูนจังซี่เลยเด้อจ้า คันบ่คูนกะ คันฝนตกมา น้ำมันกะท่วมนี่ มันคูนจังซี่ มันไหลออกเด้อจ้าเด้อ คูนทำนานแบบนี้แหละ ตาทองปลูกแล้วแล้ว กลนต่อเด้อจ้าเด้อ กลนต่อ ถ้าปลูกอีกเด้อจ้า กลนไปเรื่อยๆ เออ เจ้า ฮ้อนบ่เฒ่า
ฮ้อนอยู่
ฮ้อนแฮง ยายก็ฮ้อน ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ จักยายสิไปหาหยังก็จะค่อยลุ้นเบิ่งหยังยายเลยเด้อจ้าเด้อ นี่ ทั้งเช้านี่ปลูกผักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดแต่เช้ายังฮ้อนเลยพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนไหลเลือล่วงลวงๆ เลยเนาะพี่น้อง นี่ คนสวนทำความสะอาด เป็นหยัง สับถืกหยังล่ะเฒ่า นี่ ฝนตกมันก็กลนได้จังซี่แหละจ้า ฝนบ่ตกก็แกนแกน บักพริกก็ตายหมด ตัวนี้บักพริกฝนตกมามันก็ซื่น พี่น้อง เอา
ตูไทยใหญ่
ตูไทยใหญ่ ไปผัดใส่เอียนเพิ่นว่า เออ ตาทองพันถิ่มแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เอาออกมาแล้วนี่ เออ พันให้มันเกิดใหม่แล้วจ้ะ ปลูกใหม่อีก นี่ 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 เห็นบ่นี่ ตาทองก็สิไปหว่านเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ถ้ากิน ไปเรื่อยๆ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง <laughs> ไป จะค่อยมาก่นใหม่ ปลูกใหม่ หากินข้าวกินน้ำก่อน เอาเสียออก <laughs> ผู้ใดมีงัวก็มาเอาเด้อ เอาหญ้าไปให้งัวกิน เดี๋ยวนี้ยายบ่มีแล้ว ยายเฒ่าแล้ว ยายก็บ่ได้เลี้ยงเนาะ เดี๋ยวยายอยากเลี้ยงอีก ยายค่อยสิหาใหม่ <laughs> เลี้ยงงัว เออ ตื่นเช้ามากะออกไปทำมาหากินพี่น้องเอ้ย รถ เทิงรถไถ เทิงรถปิกออกปิกอัพเนาะพี่น้อง
ว่าจะมาสิม่วน
<laughs> อีสีชีวิตบ้านเฮาก็จังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามากก็หาปลูกของปลูกหยังไว้ถ้ากินถ้าอยากเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา จะค่อยได้ออกไปหากินหาอยาก เว้าหลงหน้าหลงหลัง เว้าแต่คำเดียวๆ ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เออ <laughs> เอา นี่ดอกบักพริก นี่ สมัยแต่กี้ยายไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำงานอยู่ อย่าร้อง อยู่เนี่ย อยู่ระยอง ไปกับพ่อ ไปถอนมันเนาะจ้าเนาะ ยายกะไปหักต้นบักพริกเด้เนาะเฒ่าเนาะ แม่นบ่
ยอด ยอด
เออ ยอดบักพริกเอามาแกง แม่นบ่เจ้า
จ้า มาผัด
เอามาแกง เอามาแกงใส่กระแต
ใส่หนู
ใส่หนู บ่ได้ซื้อกินซื้ออยากได้ สมัยแต่กี้ไปถอนหมอกถอนมันเด้อนี่แหละ เฒ่าแล้วก็บ่ได้ไป ยายก็ไปฮอดระยองพุ้นเด้พี่น้อง อีสีชีวิตยาย เออ ไปถอนมันแล้ว ไปทำมาหากิน ยายบ่ได้ไปถอนดอก ยายไปเป็นแม่ครัวหุงข้าวให้เขากิน หางยายหุงแต่ข้าวยายทำเฮ็ดกินบ่เป็น <laughs> ไปกับพ่อ ไประยอง เออ อำเภออีหยังเฒ่า เมืองระยองแหม ที่ไปอยู่แหม ที่ข้อยไปหาเจ้าแหม ตอนเจ้าเป็นบ่าวแหม อีหยัง
เขาดินนะ
เขาดิน อยู่หม่องเขาดินนะ เขาวงเขาดินแม่นบ่เฒ่า เออ ยาย โอ้ย โสบโซมแฮงอีหลี ยายไปหากินหาอยากเนาะ คันบ่ไปหากินก็บ่ได้กิน บาดนี้ยายกลับมา ยายก็ไป อีหยังเฒ่า นี่แหมหม่องสีคิ้วแม่นบ่ หือปากซอง เออ ยายก็ไป อิหยังไปถาง อิหยังไปเอาหุ่น อิหยังเขาเอิ้นแหม <laughs> ไปเอาหุ่นข้าวโพดจ้า เอ้ย ชีวิต ไปหาข้าวโพดนะ เออ ได้ ยายก็ได้ตาทองแล้ว ตาทองก็พาไปหารับจ้างคือเก่า มาหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปซั่นแหละจ้า เออ ยายก็สิเว้าความเก่าความหลังตั้งแต่ยาย <laughs> เออ มันมาเดี๋ยวนี้ก็เฒ่าแล้วก็เจ็บแข้งเจ็บขาเนาะจ้าเนาะ เอาเฒ่า มากินข้าวบัดนี้ ยายก็สิจบคลิปรีวิวเฮ็ดสวนไว้เพียงแค่นี้แหละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ใจยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
แล้วก็ติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า